สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะกินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวแล้วแล้วก็ตอนนี้ผมสั่ง
แต่โม
ดื่มกาแฟครับดื่มกาแฟแล้วครับ
อ๋อ
กินข้าวหรือยังครับ
กินแล้วค่ะ
อ๋อกินอะไรครับ
กินส้มตำค่ะ
อ่าทำไมทำไมคนไทยทุกวันกินส้มตำครับ
ใหญ่กว่า
แต่แต่คนเกาหลีทุกอย่างกินกิมจิด้วยแต่ไม่ใช่กิมจิกิมจิเดียว แต่คนไทยคนไทยกิน ส้มตำเดียวใช่ไหมครับ ไม่เข้าใจส้มตำหรือข้าวผัดด้วยเข้าใจแต่กินส้มตำเดียวไม่เข้าใจ คนเกาหลีชอบกิมจิแต่กิมจิเดียวไม่กิน
เจ้าเป็นไผ
อ่ะ
อันยองฮาเซโย
โอ้โอ้안녕하세요 어, 안, an arisa พูดภาษาเกาหลีได้ไหมครับ
พี่ผู้บ่าวชื่ออะไรคะ
ผมชื่อ ไม่พูดอ่า
อาริกาโตะ
อ่ะ ผมชื่อภาษาไทยพี่รอครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
ได้นิดหน่อย
an arisa
พี่นำชัยมา
อะไร อ่าขอโทษที่นี่
คอมเมนต์ค่ะ
ที่นี่
อาริกาโตะ
พี่น้ำใส
ที่นี่ร้องเพลงแล้วก็ผมฟังไม่ได้ครับ
อะไร ผงชูรส
ทัวทัว
เวนชาน่า แอดกันเออหน่อยชัยสวัสดีครับ
ไม่เข้าใจตอนนี้ที่นี่ไม่ฟัง ที่นี่คนเยอะมากแล้วก็แล้วก็ที่นี่ร้องเพลง ฟังไม่ได้ครับขอโทษครับ
อันยองฮาเซโย
안녕하세요
เก่งมาก
เก่งมาก
เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศคนเกาหลี ประเทศคนเกาหลีสวัสดีครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงกรุงเทพเมืองกันนะครับ
เควชาน่า
ดิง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  I'm fine I'm okay 괜찮아
โคเรีย
ดิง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 
คิ้ว แวร์อายูคัมฟอร์ม
คนครับ อ๋อ I'm from
พี่หล่ออยู่ห้างไหนคะ
โอ้ย ทำไมพูดเยอะ
ทีมชาติลาว
ทำไมพูดเยอะ
พี่หล่อ
รีวิวรีวิวปิ้ว ว้าว
อันยองฮาเซโย
안녕하세 요
สิริพูดนะ
อินดอย
ชาไข่มุก
พูดไทยชักไม่ใช่ชักไทยพูด พูดไทยชักทำทำทำไมชักไทยพูดพูดไทยชักโอเคไหม
ไอยะไอยะไอยะ
อะไร
จริงด้วยคะ
ผิดครับ
สิริสปีดโปรแกรม
กินชีอะกินชีอะไร สีดังเหรอสีสีสีดัง สีดังที่เกาหลี
ยาอร่อยไหมคะ
ที่หล่ออร่อยไหม
สวัสดีครับ
ผมไม่อร่อย
อันยองฮาเซโย
안녕하세요 อ่าอ่าพี่หล่ออันนี้อร่อยไหมอ่าตอนเนี้ยไม่กินไปกินแป๊บนึงแป๊บนึง
สปีกโคเรีย ดังซีนึงชองม่อเจาแสงกิอเซโอโย
잘생겼어요 โอ้ใช่ 잘생겼어 요 ภาษาไทยหล่อ
ไข่ ชาอร่อยไหมคะ
แป๊บนึงโอเคโอเคโอเคกินด้วย
รีบกิน เอ ไอ อ่านแทนคอมเมนต์ กิมจิไมเฟวูอิต
อืม
อิสโอเพนคอนแทค กินซาที ดี ดี อี พี ดี
ปีนี้ปีนี้
ร่อย
อร่อย คุยกับซีรีอ่าอ่าตอนนี้คุยกับซีรีเหรอ
อยากเป็นชาไข่มุก
โอ้ย ผมผมคิดว่าอันนี้พูด เอฟ ซีของอาริสา
จิบิบิมบับชาดังเยโอไฮ
おはようございます
ปอโจฮาฮาซินาโย
โอ้ย
บ้อมเคาน์ตี้ซอง
คุณเป็นคุณเป็นคุณเป็นประเทศอะไรทำไมพูดเยอะ
ที่นี่ ไฮ สิริอ่านคอมเมนต์ให้
โอเคกินด้วย
ไฮ
อืมหวานมากปกติหวานแต่หวานมาก
กินค่ะ
ซีรีประเทศอะไรครับ
เฮลโลไมเนมอิสสิริ
คุณชื่อซีรีเหรอ
อันจ้าเบบเบบเบบ
สิบสองอะไรสุขุมวิทสิบสองที่ประ
ทาง หัว
สุขุมวิทสิบสองโคเรียทาวน์
ดีคะพี่หล่อสิริพูดอยู่คะ
โอ้ย
มาไข่มุกน่ากิน
พูดเสร็จ
ชานมไต้หวันคาราเมล
ทำไมพูดเยอะ โอ้ยปวดชัวปวดชัว
อาเอเอออสยอซอจอเจอุสยอสนายโย สิริคือ เอ ไอ
ทุกคน
แอดนองคิกสตอรี่
สตอรี่
แดบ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  อยู่ไหน
อร่อยมาก
ยุมมี่บอกพี่หล่อ
ไทยผมจะพี่เหรอ
แอะแอะแอะ เอ ไอ ก้าดายอคือลคือแหลมออิวจีโอจันด้า
ยูจิโอ
สุขุมวิทสิบสองเหรอคะ อยากกินชานมไข่มุก
แต่อาริซาจริงๆผมผมคิดว่าอาริซาพูด โอ้
พี่หล่อตาฮักโทษ
พี่รอดาฮังปุ๊ อันนี้คอมเมนต์เอฟซีของอาริซาใช่ไหมครับ
พี่เขาเป็นคนประเทศอะไร
ใช่ค่ะ
อืม
โดบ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 แด เอฟ ซี พูด พี่หล่อมากๆเลยค่ะ ค่ะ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 
อะไร
กว่าเอนแชนฮาโย
괜찮아요 괜찮아요
พี่หล่อขา
네พี่หล่อจ้า
พี่เขาเป็นคนประเทศอะไรคะ
ผมผมเป็นคนเกาหลีครับคุณเป็นประเทศอะไรครับโอ้ยผมพูดยังพูดเอ้ยไม่ใจดี
โอ้แอะแอะแอะ พี่หล่อมากเลยค่ะ พี่หล่อสั่งน้ำดื่มอะไรคะ
ตอนนี้ผมพูด ตอนนี้ผมพูดโอ
เกาหลี้เกาใจ
เกาหลีเข้าใจ
หล่อค่ะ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 
ค่ะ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 
พี่หล่อจ้า
อ่าก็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 
เนกอบางมูนฮัสยอสนายโย
ใช่ไหม ปวดหัว
พี่หล่อมากเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน
อะไร
บีโอเบนติมาซิสนายโย
ไม่เข้าใจเอาไม่เอา
ไออันโยไมเฟรน
โอ้ยพูดเยอะ
โยแวนติมาซิสนาโย
안녕하세
ขี้หล่อทากทากเลยค่ะ
안녕하세요
เอกโยวอลอาจูเจลฮาซีนิว
โอ้ยพูดปวดหัวปวดหัวจริงๆยินดีที่ได้รู้ยินดีที่ได้รู้จักครับซีรีตอนนี้พูดผมพูดมีเวลาครับมีเวลาเขามีเวลาผมอยากพูด
พี่หล่อหล่อสุด
ทำไมพูดคนเดียวไม่คุยกับอันนี้ไม่ใช่คุยกับพูดคนเดียวไม่คุยกับ
อันยองจิบจิบ
안녕
หนูจะเลิกกับผัวหนูแอด อาลิซานึนอันจาซอยยุทธนิวดาเทกโยวอลอาจูเจลฮาซีนิวแมนนาซอกิปปอดาพี่หล่อตาฮักโพเดโพ
아, 만나서 기쁘다.
พี่หล่อไปเที่ยวหรอค่ะ
ใช่ตอนนี้ไปเที่ยวที่นี่ครับ
รีบกินค่ะน้ำละลายหมดแล้วพี่หล่อ
เออน้ำอ๋อน้ำน้ำ milk tea brown sugar
ลักษณะค่ะอะครับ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 
อักราวอักราวอะไรอักราวอักราวอักราวคุยกับ เอ ไอ โอ้ยพุ่มแผ่พุ่มแผ่ เอ ไอ เหรอโอ้ย
เบาชูก้าอยู่ไทยหรอคะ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 
ใช่ที่นี่
ดังซีนึนชองโม่จาแสงกิอาเซโอโยเคอรี่มาขโมยพี่คนนี้ไปให้ฉันอะครับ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 พี่กินเจฉากวยนึบหนับหรอครับ
อักราวอะไร
พี่คนหล่อดายูมนิวอีโอดิโลยอแหงโงเตียนาบอกกะพี่หล่อมากๆเลยค่ะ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 
ครับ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 
เอกักซาลัมดาวินกิยอนเยโอพี่หล่อรอแป๊บนะคะกำลังไปหา
ออกกำลังกายตอนนี้ไม่ออกกำลังกายผมขี้เกียจครับอ๋อแต่อยากทับผมอยาก
อ้อยอ้อยอ้อย
อยากทับ
พี่รู้จักเฉากวยนึบหนับไหมครับพี่หล่อมากดอกจันดอกจันดอกจัน
พี่หล่อมากขอบคุณครับ
พี่หล่อมากๆเลยค่ะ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 
ครับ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 
หล่อจนหมูตกส้วมเลยค่ะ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 
ครับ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 
พี่หล่อมากๆเลยค่ะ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 
ครับครับ
เอ
อ๋ออ๋อ고마워คุณบอกว่าคุณบอกว่า
หล่อจนหนูขี้แตก
ขอบคุณครับ
หัวเราะจนตับแข็งเลยค่ะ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 
ครับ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 โอเคอาริซ่ายินดีที่ได้ยินดีที่ได้รู้จักครับแล้วก็เจอกันครั้งหน้าคือขอให้มีความสุขวันนี้นะครับ
เช่นกันค่ะ
โอเค bye bye ขอบคุณมากครับ 안녕.